ครับ สวัสดีพี่น้องครับ ชมกันอีกคลิปหนึ่งครับ จวดเหมือนเดิมครับ ทีมงานเรา งานลอกนาครับ โอ้ ตัวนี้คือเป็นตาเหนียวแฮงแท้เนาะ ดินเนี่ย ลอกครับ ปรับแต่งงานนา เอา ถอยไปจั่งใดของมันวะ <laughs> เอา ไปท่าใดเอา โอ้โห ตักท่านี้เลยวะ โอ้ ลูกรังครับ แต่ว่าเป็นลูกรังสีออกดำๆ ครับ เม็ดใหญ่มาก ดังคั่วคากคั่วคากเลย ลูกรังครับ <laughs> เอา ทางนั้นเดี๋ยว ชอบทางไหน ตั้งท่าทางนั้นครับ กัปตันโหลนจัดได้ทุกท่าครับ ใส่แบบสวยๆ งามๆ ไปเลยครับ นี่ครับ เอาหน้าดินลงไว้ครับผม ปลูกข้าวบ่ต้องห่วงหรอกครับ งามแท้ข้าวเลย งามเลยครับ เฉพาะดินที่เราขุดลงนี่ก็เป็นดินหลวมครับ เป็นดินหลวม แล้วก็ทีนี้ก็รากของพืชเนี่ยครับ มันต้นข้าวต้นอะไรเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ง่ายครับ ได้เร็วครับ ได้ดี ห้าคันครับ วิ่งกันห้าคัน พรุ่งนี้จะได้ไปเลือกตั้งแล้วครับ ไม่รู้ว่าทุกพื้นที่เขาเลือกพร้อมกันไหมนะครับ ทุกจังหวัดไหมนะครับ แต่หนองบัวลำภูพรุ่งนี้ครับ วันที่ 1 นะ พรุ่งนี้จะได้งดครับ งดการให้บริการ เป็ดกับเสี่ยสัน บ้านนี้หาดินยากหน่อยครับ ปกติแล้วก็จะเป็นวิ่งไกลมากนะครับผม วันนี้โชคดีที่ไม่ไกลเกินไป แล้วก็โชคดีซ้อนสองก็คือเจ้าของนานี่ครับ คุณพ่อเจ้าของนานี่อยาก อยากแปลงนาครับผมอยากแปลงนาแล้วก็อยากให้เอาขุดหินไปนะครับ เอาส่วนที่เป็นหินเนี่ยเอาไปนะครับไปไหนก็ไปเลยนะครับ ก็เลย ลอกออกนะครับลอกหินออกนะครับมันทำนาไม่ได้นะครับ ทำนาเนี่ยมันไม่สวยครับเห็นไหมมันไถไม่เข้าครับเนี่ย มันเป็นหินครับ เป็นหิน ลูกรังครับ เป็นหินแล้วมัน ไม่ได้ครับผมมันแข็ง ต้นข้าวเจริญเติบโตไม่ได้นะครับ ไถก็ไม่เข้าด้วย ซุปเปอร์ยาวจัดให้ครับ จัดไปเลย แต่ก็เหลืออยู่บ่อเดียวนี่แหละครับ ถ้าบ่อนี้หมดก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว ปีนี้งานชาวบ้านนะครับผม ก็ได้ทำเรื่อยๆครับ งานหลวง ปีนี้ที่เป็นงานหลวงขุดห้วยขุดอะไรยังไม่ได้ออกเลยครับปีนี้ ของตัวเองยังไม่ได้ทำเลยครับ โอ้ยเป็ดนี่มีแต่แนวเป็นครับซุมื้อ ว่านกับยางหัว แต่ปลายางเขาก็มาครับ หัวตอนแรงพอดีดอก ว่านนี่ ปลายางมื้อนี้ เพิ่งได้มาแล่นครับช่วง ลูกรังเม็ดใหญ่ครับผมเม็ดใหญ่มากนะครับเท่ากับ เม็ดเท่ากับไข่ไก่ครับ เท่ากับ ไข่ไก่เท่ากับนี่เลยครับเม็ดใหญ่ครับผม บอด ทอหน่วยไข่นี่ ทอโปรตีนทอหัวมือครับ มาดูที่เทครับ ที่เทก็ เป็นได้พ่อก่อนบ่ เต็มนี่ก็พ่อบ่ เรียกรถก่อน รถเดียว
เอา 47 รถ
พ่อก่อนบ่
พ่อก่อน
งานถมครับ งานเหลือเยอะไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่ครับแนวเขต เหลือไหม ก็เหลืออยู่ครับผม เหลืออยู่ที่เท ประมาณอีกสัก 100 กว่าเที่ยวครับ เผื่ออาจจะเปลี่ยนใจถมตรงนั้นด้วยก็ได้นะครับ เจ้าของที่ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะได้ไปหยุดไปเลือกตั้งครับ รถเดียวหนึ่งก็ลงรถเร็ว คันรุ่นก็มี คันรุ่นก็มี เดี๋ยวมาอีกอยู่แม่ มันก็สิแห้งคือกันเบิดตัว ลอมเลย